อ่ะ3 2 1มาต่อกันที่จอกลางค่ะ กับหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ขนาด 14.6 นิ้ว ตัวนี้ค่ะทำอะไรได้บ้าง จะบอกว่าทำได้เยอะทำได้หลากหลายอย่างเลย โดยเฉพาะนี่ไม่ว่าจะเป็นการเป็นระบบนำทางหรือว่า map นั่นเองค่ะ ให้ดูทางฝั่งด้านขวาสุดก่อน เราก็จะไล่กันไปเรื่อยๆ ฝั่งด้านนี้นี่ก็จะมีตัวแอปขึ้นมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรดิโอการใช้งาน ร้านค้าการใช้โทรศัพท์บลูทูธรูปภาพวิดีโอ เพลงก็มีอยู่ในด้านนี้ มากันที่ตัวรถค่ะ ตัวรถก็จะมีการควบคุมการเปิดปิด ไม่ว่าจะเป็นประตูด้านข้าง ด้านซ้าย เปิดฝาชาร์จ หรือว่าเปิดประตูสัมภาระท้าย สามารถล็อกระบบต่างๆ ด้านนี้ได้ทั้งหมดเลย ระบบไฟส่องสว่างค่ะ มีให้เลือกถึง 32 เฉดสีสำหรับไฟ Ambient Light ทุกคน เขาก็จะมีตำแหน่งบอกว่ามีตรงไหนบ้าง นี่ด้านล่าง เราอยากได้สีอะไร แล้วก็ปรับเลย เอาอยากได้สีแดง อยากได้สีน้ำเงิน อยากได้สีเขียว อย่างนี้ก็สามารถปรับการใช้งานได้ หรือจะเป็นการกดค่าเพื่อแทนสีตรงด้านนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะใช้เป็นสีส้มก็ได้ นี่ก็กดใช้ในห้องโดยสารได้เลย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีอีกระบบส่องสว่างไฟหน้านี่ไฟสูง การปรับไฟสูงไฟหน้าเลื่อนเวลาเปิดปิดไฟนี่ก็มีการอ่านไฟหนังสือ แล้วก็การจัดแสดงค่ะ ตัวแสดงแสงเนี่ยเปิดการใช้งานอาจีจะเดี๋ยวขึ้นคลิปไว้ให้ เหมือนกับที่เราเปิดคลิปไปเมื่อตอนต้นนะนี่เปิดใช้งานระบบแสงสีนี่ก็จะมีบอกหมดเลย อ่ะลงมาต่อค่ะกับห้องโดยสารอัจฉริยะ ห้องโดยสารอัจฉริยะเนี่ยมันดีตรงที่ตัวหน้าจอเนี่ยมันมีตำแหน่งบอกเบาะ มีกระจกมองด้านหลัง ระบบระบายอากาศ และที่สำคัญเลยบอกไปแล้วว่ามีเบาะนวดให้คู่หน้า เราสามารถใช้ได้ยืดหลังเต็มที่เขาก็จะขึ้นให้เลยนี่ตอนนี้นุ่ม มาตรฐานแข็งแรง เราลองใช้แข็งแรงดู มีเบาะแบบผ่อนคลายแผ่นหลังให้ เหมือนเรานวดนั่งนวดที่บ้านอะทุกคนผ่อนคลายรอบเอวนี่กลิ่นหอม หญ้าฤดูใบไม้ผลิเงาดอกไม้คลื่นข้าวสาลีกลางเข้มข้น มันก็จะมีกลิ่นในตัวรถให้ใช่ไหม แล้วก็มาตรงที่ ADIGO หรือว่า จะเรียกออกเสียงยังไงดี การขับขี่อัจฉริยะละกัน ตัวนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้าค่ะ มีการปรับกระจกให้ มีการแจ้งเตือนการชนด้านหลัง การแจ้งเตือนข้ามเลนด้านหลัง คือทุกอย่างเนี่ยโหมดการใช้งานตรงนี้เราสามารถเปิดปิดการใช้งานได้ นี่อ่ะหน้าจอให้มันรู้ให้มาเล่นกันเองแล้วกันเนาะ ก็ใครที่สนใจในรุ่นนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นได้อ้ออีกอย่างหนึ่งที่จะข้ามไปไม่ได้เลยคือ iSpace iSpace ตัวนี้ก็จะมีโหมดให้เลือกถึง 3 โหมดค่ะ จะเป็นโหมดเงียบที่เราสามารถปรับเบาะของเราลงไปได้ ปรับเบาะในการนอนรอได้ เหลือเหมือนกับประมาณว่าเรารอรับผู้โดยสารรอรับอย่างเงี้ยเราก็สามารถเปิดการใช้งานตรงนี้ได้เลย เสียงธรรมชาติเราสามารถปรับได้
เสียงแห่งธรรมชาติเปิดอยู่
ว่าเราอยากได้แบบไหน โหมดเสียงธรรมชาติเปิดโอ้โหเห็นไหมว่าเราต้องใช้ตรงนี้อันเดียวกัน แล้วก็ปรับได้เลยว่าอยากได้ยินเสียงอะไร
ออกจากเสียงแห่งธรรมชาติเปิดอยู่
มาต่อกันค่ะกับ iSpace อีกหนึ่งอันก็คือการเปิดการใช้งานของตัว
กำลังเตรียม สภาพแวดล้อมในห้องโดยสารให้กับคุณเข้าสู่แคมป์ไฟ
แคมปิ้ง เวลาเราเติมฟืนเติมไฟเข้าไปอุณหภูมิจะทำการขึ้นลงตามที่เราเติมนั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการเล่น
ออกจากโหมดแคมป์ไฟแล้ว
โอเคลงมาด้านล่างกันดีกว่า ระบบปรับอากาศเนี่ยเขาให้มาเป็นอิสระซ้ายขวานะใช้ฟังก์ชันหน้าจอทั้งหมดเลยช่องปรับอากาศ นี่2ช่องแล้วก็จะมีที่แท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายด้านขวาค่ะตรงวัสดุที่วางชาร์จเนี่ยก็ให้มาเป็นแบบพรีเมียมเลย ตัวบริเวณด้านบนตรงนี้ดีนะเขาทำออกมาใหญ่เหมือนกันให้สามารถวางของได้วางกระเป๋าตรงด้านนี้ก็ได้วางด้านหน้าตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันสำหรับคุณผู้หญิงนะเพราะว่าเราต้องมีกระเป๋าพกกระเป๋าสะพายใช่ไหม เปิดขึ้นมามีช่องวางขวดน้ำให้2ช่องแบบนี้พร้อมกับตัวปิดค่ะเขามีสัญลักษณ์บอกด้วยนะว่าเราต้องเปิดด้านไหนนี่ยังไม่หมดก่อนที่จะมาที่เท้าแขนให้ดูด้านล่างค่ะเพราะว่าช่องด้านล่างเนี่ยมีสักหลาดเป็นแบบวัสดุอย่างดีให้เราวางของมีพอร์ต USB พอร์ต Type C ให้ ฝั่งด้านนี้นี่ใกล้ๆกับผู้โดยสารเนี่ยจะมี power outlet charge ให้ค่ะ ที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำ ไม่มีเดินได้นะเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า luxury มากข้างใน ปิดตรงนี้ไปก่อนนะฮะข้างในเนี่ยก็จะให้เป็นวัสดุมาแบบอย่างดีเลยนี่เป็นแบบพรีเมียมช่องเก็บของด้านในคือกว้างมากใหญ่มากแล้วก็ลึกด้วยนี่ค่ะ เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารเราอยากจะเอื้อมไปมากเลยทุกคนเขาเป็นเบาะไฟฟ้าใช่ไหมเวลาปรับเอนปรับเลื่อนเนี่ยเราก็สามารถปรับได้แต่ ต้องใช้หน้าจอ ใช้หน้าจอในการกดปรับเบาะค่ะเบาะทางฝั่งด้านข้างตรงนี้อัจฉริยะ ระบบระบายอากาศมีมาให้ค่ะเบาะนวดมีให้แต่ถ้าเวลาเราจะเปิดการใช้งานเนี่ยเราใช้งานการควบคุมได้ ตรงด้านนี้ก็สามารถตำแหน่งเบาะนี่เราก็สามารถปรับเอนเขาขึ้น ดี เบาะนั่งข้างค่ะลืม นี่เขาก็จะขึ้นมาให้ปรับเอนขึ้นมาปรับเลื่อนขึ้นมา ปรับและที่สำคัญเลยเบาะรองน่อง ใหญ่ด้วย เขาให้อุ๊ยเขามีเลื่อนไปข้างหน้าด้วย เลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีก นี่ โอ้โห จะให้มาเยอะไปไหนเพราะว่าเวลาผู้โดยสารด้านข้างนอนหรือว่าเดินทางระยะทางไกลๆ ต้องเดินตั้งแต่เดินทางตั้งแต่ตี 5ถึงบ้านเที่ยงคืนอย่างเงี้ยมันก็สามารถใช้งานตัวเบาะรองน่องตรงนี้ได้สบายตลอดทุกการเดินทางเลยถือว่าโอเคเลยค่ะ ไปกันต่อค่ะด้านไหนดีด้านหน้าเพราะว่าตรงนี้ก็จะให้เป็นแบบว่าวัสดุพรีเมียมมาเลยจากทางด้านบนมีที่เกี่ยวของให้ จากทางด้านหน้า ตรงนี้มีอะไรให้ไหม มีอะไรให้ไหม ตรงนี้ไม่มี โอเค ไปดูด้านบนกันค่ะ ทางฝั่งของด้านบนตรงนี้ที่บังแดดก็ให้มาเป็น Alcantara เลยทุกคน นี่วัสดุดีมาก เปิดขึ้นมามีไฟ LED ให้ใช้งาน ใครที่เป็นสาย Vlog สาย vlog สายเดินทางก็ใช้งานตรงกระจกด้านนี้ได้เลยนี่รถเดี๋ยวนี้ไปกับเราได้ทุกที่เนาะ ช่องลำโพงด้านบนมีให้นะ ฝั่งของทางด้านคนขับก็มีมาเช่นเดียวกัน นี่ ไฟส่องสว่างด้านบนค่ะ ไฟส่องสว่างด้านบน สวยนะ เป็นแบบยาวๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีสัญญาณไฟฉุกเฉินด้านบนค่ะ กระจกมองหลังให้มาเป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะ เขาจะเป็นแบบไร้ขอบเลย แล้วก็จะไม่มีตัวดึงตัวดันเลย แล้วก็ใช้งานแบบนี้ได้เลย นี่ กระจกด้านบนค่ะ glass roof ด้านบนแบ่งเป็น 3 ชิ้นนะ หรือ 3 ตอน ก็ของผู้โดยสารด้านหน้า 1 ผู้โดยสารด้านหลังฝั่งละ 1 เหมือนกันค่ะ ทั้งหมด 3 จุดนั่นเองนี่ก็ถุงลมนิรภัยมีมาให้ 6 ตำแหน่งนะมีมาให้ 6 ตำแหน่ง ระบบการขับขี่ความปลอดภัยมีมาให้อยู่แล้ว ในตัว High Tech ST นี่นั่นเองค่ะคันนี้ก็ถือว่าจะตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนบ้างก็สามารถเข้ามารับชมได้ที่สาขาได้เลย และเดี๋ยวอาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมและก็สรุปด้านหน้าตัวรถของตัว High Tech ST Luxury Gullwing คันนี้กันค่ะ